ส่วนที่จังหวัดสงขลาครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ณ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมติดตามผลการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ณ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา โดยมีนายมาหะมะฟีสกรีวาแม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยบุคลากรโรงพยาบาลร่วมให้การต้อนรับ โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ประชุมรับฟังรายงานการดำเนินงานจากผู้อำนวยการโรงพยาบาล จากนั้นได้เดินตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ พร้อมมอบของที่ระลึกให้แก่ผู้ป่วย เพื่อสร้างขวัญกำลังใจอีกด้วยสำหรับโรงพยาบาลสมเด็จพระราชินีนาถ ณ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา มีบุคลากรจำนวน 460 คน เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 90 เตียง ตามแผนพัฒนาระบบบริการสุขภาพ รองรับการส่งต่อผู้ป่วยจาก 4 อำเภอ คืออำเภอนาทวี จะนะ เทพา และอำเภอสะบ้าย้อย ซึ่งเป็นเครือข่ายและครอบคลุมพื้นที่การรับข่าวสารทางสุขภาพ เสริมสร้างความรู้ด้านสุขภาพ กระบวนการเรียนรู้ด้านสุขภาพ และพฤติกรรมสุขภาพ รวมทั้งการสื่อสารเพื่อเสริมสร้างความรู้ด้านสุขภาพครับ